สวัสดีครับ
สวัสดีครับถ่ายเลยยินดี
อ้าวขอดูด่านหน่อยครับพี่
เอาดูเลยดูเลยเอาเลย
ฮะ ผมเห็นรถติดแบบนี้พวกคุณยังตั้งกันได้เนาะ ตรวจอะไรครับเนี่ย
ตรวจทุกอย่างอะครับผม
ตรวจทุกอย่างเลยเหรอ
ครับผม
แล้วขออนุญาตมาตั้งด่านอะไรอ่ะ
แล้วแล้วแล้วเรารู้ไหมว่าผมขออนุญาตอะไรอ่ะ
เอาผมก็ถามคุณไงคุณมีหน้าที่ตอบผม
เอาแล้วผม ผมขออนุญาตผู้บังคับบัญชาผมสิบตำรวจเอกอัตพลครับ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ เท่าไหร่นะ
อ่า สิบตำรวจเอกอัตพล
โอ้สิบตำรวจเอกอรรถพลนามสกุลครับ
ครับแต่สบายครับผม
แสนสบาย
ครับผม
แล้วสบายไหมตอนนี้
สบายแน่นอนครับมากๆด้วย
สิบตำรวจเอก อรรถพลนะ
ครับผม
แสนสบาย มีกล้องวงจรปิดไหมพี่
มีสิครับผม
ไหนครับขอดูหน่อยครับ ขอเยี่ยมชมครับเยี่ยมชม ตอนนี้ผมอยู่ที่ด่านสภ.หนองขามนะครับ ผมจะให้ดูสภาพการจราจรนะครับตอนนี้ นะขออนุญาตนะครับ กำลังเริ่มตั้งครับ เออเดี๋ยวไม่ต้องห่วงพี่เดี๋ยวผมถ่ายครับสภ.หนองขามนะครับ คุณดูสภาพจราจรนะครับ เนี่ยออกจากท่าเรือแหลมฉบังมานะครับ นะ เริ่มบันเทิงแล้วครับด่าน ดูครับ ผมเป็นคนขับรถนะครับผมเดือดร้อนกับการตั้งด่านนะครับผมก็เลยลงมาสอบถาม กับ เจ้าหน้าที่นะครับรู้สึกว่าจะมีอารมณ์อ่าสิบตำรวจเอก นะครับ ป้ายผมมีหรอครับ มีมีแค่นี้นะครับนี่นะ นี่ครับ เริ่มต้นด่านอยู่ตรงนี้นะครับผมมีป้ายอย่างเลย ครับ เบิ่งดูรถอ่ะเขาเหตุการณ์เหตุงาน เขาสร้างรายได้ให้ประเทศชาตินะครับ มาชะลอกันไว้ นะ ส่วนหลายที่เป็นอาสาครับ อาสาหลายหนองขามเนี่ย นะครับตรง ตรงข้างๆกับด้านเก็บเงินอของด้านสภ.หนองขามนะครับ อ่ะบ่มีป้ายอย่างเลยครับ พี่น้องเบิ่งเอา บ่รู้ว่าตรวจยังอะครับหมวกทอง เอ้กล้องผมมันเป็นแนวใดเนี่ย เป็นผมถ่ายแนวนอนนะครับแต่ว่า คอมเมนต์มันขึ้นแนวแนวตั้ง ขออภัยแล้วกันผมใส่ผมใส่ไม้ไอ้ไอ้กล้องขากล้องแบบนี้ นะครับมันจะได้นิ่ง อ่าผมมีกล้องวงจรปิดยังหรอครับเนี่ยผมผมพอท่านเห็น อ่ะ เนี่ยมองดู เบื้องการจราจรครับหนาแน่นตรงตรงขนานนะครับ ขนานตรงทางด้านเก็บอ่าจ่ายบัตรของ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 ด้านหนองขามครับ อ่ะ อาสานี่ครับอาสา สิบตำรวจเอกครับ ต้องมีอารมณ์กับผม โอ้ผมเดินผ่านไม่ได้ใช่ไหมตรงเนี้ย อ๋อเอาเอาเอา โอเคโอเคเอาผมขอดูนิดนึงในกล้องวงจรปิดครับ อันนี้อันนี้ด่านอะไรพี่ โอ้พี่อย่าตอบแบบนี้ดิ พี่ขออนุญาตมาตั้งแบบอะไรตรวจจุดสกัดหรือว่าอะไรผมสอบถามตรงนี้ไม่ได้เหรอ
ครับผมว่า
พี่ให้นายคุณตอบนะ
อ่าครับผมเนี่ยเป็นผมเป็นผมเป็นเจ้าที่คอยตอบครับ
ผมว่าวุฒิภาวะนายคุณจะดีกว่าคุณนะ
ผมเป็นเจ้าที่คอยตอบครับว่ามาเลยครับ
ให้นายคุณตอบจะดีกว่าไหม
ผมเนี่ยเป็นคนตอบครับผม
สิบตำรวจเอกอัตพลแสน
ครับผมใช่ครับผมถามมาเลย
แสนสบายอ่ะ
ถามมาเลยว่ามาเลย
ครับ ว่าก็ผมดูนี่ไง
ยินดี ยินดีอ้าวว่ามาเลยถามมาได้เลยครับผม
อ่ะ ก็ถามไงว่าที่เป็นด่านอะไรจุดสกัดหรือจุดตรวจอะไร
การจุดตรวจจุดสกัดจุดตรวจครับผมจุดตรวจวัดแอลกอฮอล์ครับผมแล้วก็ตรวจค้นทุกอย่างครับผม
จุดตรวจวัดแอลกอฮอล์ ไหนครับกล้องวงจรปิดอ่ะ
มีครับผม
ป้ายผู้ควบคุมด่านนะครับ
ต่อให้กล้องไม่มีก็เป็นระเบียบของตรไม่ใช่กฎหมายที่บัญญัติให้เป็นความผิดครับผม
อ๋อ อ่า อ่าอ่าตอบต่อไปต่อไป
ครับผม
ไม่ไม่มีก็ได้ใช่ไหมกล้องวงจรปิด
เป็นระเบียบของผมนี่ก็ผมมีแต่ถึงจะมีหรือแต่ถึงว่าจะมีหรือไม่มีก็เป็นระเบียบของตรผมครับ
ระระเบียบใครกำหนดมาไม่มีกล้องอ่ะ เป็นตลอผม
ก็ระเบียบของระเบียบในตรของผมผมขององค์กรผม
ตลอของคุณเนี่ยเหรอ อ๋อ แล้วเขาจะกำหนดมาทำไมด่านต้นแบบอ่ะตอนเรา
ก็เขากำหนดเนี่ยก็ผมก็ผมมี
ตอนนออุดมสุขนะที่เขาทำให้เป็นตัวอย่างนะ
เนี่ย ก็นี่ไงก็นี่ไงก็ผมมี
พี่อย่าส่องไฟใส่ผม
นี่นี่ของผมมีนี่
อย่าอย่าส่องไฟใส่ผมพี่
เจ้าหน้าที่เขาปฏิบัติงานเขาส่องไฟเขา
นะ พี่พี่พี่ต้องให้เกียรติผมด้วยนะ
เจ้าหน้าที่เขาปฏิบัติงานอ่ะเขาส่องไฟอะไรเป็นเรื่องปกติที่ผมเปิดไฟ
ฮะ อย่าส่องสายตาครับอย่าส่องสายตา
ผมเปิดกล้องเปิดไฟมันยังเรื่องของผมเลย
มัน คุณรู้ไหมแสงนี่มันทำร้ายสายตา
อ๋อ
ฮะอะไร
เขาส่องที่จุดนี้
อืม
อย่าไปกลัวไฟฉายมันไม่มีอะไรหรอกครับ
ไม่ไม่คุณส่องอ่ะคุณส่องใส่กล้องเนี่ย
อืม
แล้วส่องใส่ตาผม
ไม่ไม่มีหรอกเขาไม่ส่องใส่กล้องหรอก
มันแสบตาพี่พี่ผมขอให้พี่หันออกได้ไหม
เจ้าหน้าที่ก็นี่
ตอนนี้ผมแสบตา
ก็เราเข้ามาในเขตปฏิบัติของหน้าที่เจ้าหน้าที่เขาล่ะ
ก็ผมมาดูไงผมบนสอบถาม
เราเราก็ดูได้เวลาเจ้าที่เขาส่องไฟไปโดนอะไรเราก็อย่าไปโวยเขา
อ่า
เวลาเจ้าที่เขาส่องไฟไปโดนอะไรเราก็อย่าไปโวยเขา
ยังไง อ่า
ให้เขาส่องไปว่าเราเข้ามาในเขตเขา
อย่าส่องพี่อย่าส่องมันแสบตาพี่หันไปทางอื่นครับมันไฟสว่างอยู่
เจ้าหน้าที่เขาต้องใช้ไฟตอนกลางคืนอยู่แล้วครับผม
นะ ผมถามคนนี้ครับพี่โอ้คุณอยากตอบแทนเขาดิ
ก็เนี่ยก็ผมก็ตอบไง ผมก็ตอบที่ให้เหตุผลเนี่ยครับเราอะเข้ามาหาเขาในพื้นที่ที่เขาปฏิบัติหน้าที่
อ
เขาจะส่องไฟหรือเขาจะตรวจอะไรมันเป็นสิทธิ์ของเขา
ขอดูหน้าหน่อยได้ไหมพี่
ไม่มีปัญหาครับผม
โอ้ รอรอว่ะรอ
ครับผม
สิบตำรวจเอกอัตพลแสนสบายครับผมสภ.
อัตพลแสนสบายครับผม โอเคครับผม
หนองขามเนาะ โอ้รูปหล่อรูปหล่อ อ่ะขอเยี่ยมชมแค่นี้แล้วกัน
เชิญครับผม
ไม่มีกล้องเนาะไม่มีป้ายควบคุมด่าน
ไหนไหนอันไหนคือไม่มีครับผม
ไหนไหนกล้องอ่ะ
ไม่มีไหมดูดูนู่นนู่นนู่นเขาอยู่นู่นนู่น
ไหนอะครับ
ดูกล้องเขามีติดหน้าอกตำรวจทุกคนแปดตัว
โอ้ เอาเอาเอามันต้องมีกล้องวงจรปิดนะครับ โอ้ล้อมไม่ใหญ่ใหญ่เลยเข้าไม่ได้เลยเหรอ ไหนพี่กล้องอ่ะ อ้าวกล้องตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ
ดูเร็วมาดูเร็วมาดูเร็ว
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตเดินเข้าไปเนาะ
นี่ ซื้อแบบโซล่าเซลล์ตัวละหมื่นแปดไม่ต้องชาร์จแบตถ่ายทอดสดได้ทันที
โอ้หมื่นแปดเลย โอ้หมื่นแปดเลย
ครับผมโซล่าเซลล์ไม่ต้องมีปลั๊กออนไลน์จะดูไหมเดี๋ยวเปิดให้ดู
อันนี้อันนี้ออนไลน์ไหมเนี่ย
อ่า
ออนไลน์โอ้อยากมีป้ายผู้ควบคุมด่านอ่ะใครเป็นหัวหน้าด่านนะพี่
เอ้าป้ายหัวหน้าด่านเขาอยู่ตรงนู้นไงเดินผ่านมาไม่เห็นได้ไงอ่ะนี่นี่ด้านหลังเราเดินผ่านมาเมื่อกี้เลยสดๆร้อนๆโอ้โหแน่นอน
ไหนครับ แหมโอ้ตอบตอบได้ทุกเรื่องจริงเลยคนเนี้ย <laughs> สิบตำรวจเอก
นี่นี่ขวามือขวามือ
อัธพลแสนดีไหนไหน
นี่นี่ขวามือ
อ๋อนี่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 
โอ้ โหได้ไหมได้ไหม
อัธสิทธิ์นะ
อย่าไปถ่ายติดหน้าคนอื่นเขา
ผมไม่ถ่ายครับผมรู้จักครับ
ได้ไหมได้ไหม
ได้ครับได้
โอ้โห
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมสิบตำรวจเอกอัธพลแสนดี อ้าวแล้วผมบอกได้ไหมเนี่ย
โอเคเปล่า
โอเคครับ
รีบแล้วใช่ไหม นั่งดูก่อนได้นะไม่รีบนะออก
อ๋อเออโอกาสหน้าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมมาดูใหม่
เอาเห็นบีบแต่เล่นนึกว่ารีบ
อ่าวัน วันนี้เยี่ยมชมก่อน
โอเค
เออ หนองขามครับ ไปไหนมาพี่ <laughs> รถติดนะครับ เดี๋ยวผมมาผมมาเร็วไป ผมมาเพิ่งตั้งด่าน แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเที่ยวหน้าถามาสมจังหวะ อ่าที่เขากำลังตรวจหลายๆนะอาจจะมี อย่างดีๆก็นี่นะครับ คือ มีการตรวจแอลกอฮอล์บ่แน่อาจจะมีการตรวจเยี่ยวก็ได้ผมผมผมบ่แน่นะผมสันนิษฐานเบิ่งนะครับผมเคยเห็นนะแต่ว่า อ่าตอนนี้บ่รู้ว่ามีหรือเปล่า อ่าผมต้องเดินทางต่อละครับผมเยี่ยมชม ให้เบิ่งอ่าได้ได้เห็นสิบตำรวจเอก ฝีปาก อ่าฝีปากดีแล้วกันเออเออผมพูดผมพูดผิดอ่าผมว่าผิด คือว่า สิเอิ้นว่างไหนล่ะเหรอ ขอถอนขอถอนเมื่อกี้ว่าว่ามันฝีปากดีมันมันมันหล่อแหลม ตอบได้ทุกเรื่องอะครับ ไม่รู้ว่าถือว่าถือกันนะแต่ว่าตอบตอบแทนนายได้ทุกเรื่องอะครับ โอเคครับผมเดินทางต่อแล้วกันขอบคุณที่เขามาเบิงแป๊บเดียวมีร้อยกว่าคนนะ ขอบคุณนะครับเด้อสวัสดีครับ